สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ SNP เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือมะระค่ะ ด้วยความที่มะระมีรสขมจึงถูกจัดเป็นสมุนไพรชั้นดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะระขี้นก ช่วยทำให้เจริญอาหาร และบำบัดโรคเบาหวานได้ด้วยส่วนรายละเอียดและสารสำคัญต่างๆ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ มะระจะเป็นพืชที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายหลายชนิด ได้แก่เส้นใย แคลเซียม โพแทสเซียม เหล็ก วิตามิน A และวิตามิน C นอกจากนี้ในส่วนของมะระยังมีสารที่ชื่อชาลันทิน ที่มีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาลในเลือด ปัจจุบันจึงมีการนำเอาสารสกัดจากผลมะระมาพัฒนาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือด แก้ร้อนใน แก้ไข้ค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของผลและใบมะระยังมีสารที่ชื่อโมมอดิซิน ที่จะเป็นสารช่วยเจริญอาหาร ทำให้รับประทานอาหารได้มากขึ้น และสารกลุ่มคาโรทีนอยด์ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ